พระพุทธศาสนาเนี่ยค่ะเป็นเรื่องของปัญญาของผู้ฟัง ในครั้งที่พระผู้มีพระภาคยังไม่ปรินิพพานตอนเย็นๆนะคะณพระวิหารเชตวันณพระวิหารเวรุวันก็มีพุทธบริษัทไปเฝ้าเพื่อฟังพระธรรม จุดประสงค์ในการทรงแสดงพระธรรมก็เพื่อให้ผู้ฟังพิจารณาและเกิดปัญญาของตนเอง เพราะเหตุว่าพระองค์ก็ดับกิเลสหมดแล้วพระปัญญาสมบูรณ์ที่สุดแล้วไม่มีกิจที่จะต้องกระทำส่วนพระองค์นอกจากสัตตูปการะคุณคือการทรงแสดงธรรมเพื่ออุปการะแก่สัตว์โลกเพื่อให้ผู้ฟังเกิดปัญญา เพราะฉะนั้นแม้ในสมัยนี้นะคะเหตุการณ์ครั้งนั้นจะผ่านล่วงเลยมาถึง สองพันห้าร้อย กว่าปี ผู้ที่เคยสนใจฟังพระธรรมก็ยังไม่ทิ้งโอกาส เวลาที่มีพระธรรมที่ได้ทรงแสดงไว้ณที่ใดก็ฟังและก็พิจารณาแต่ข้อสำคัญก็คือว่าต้องให้รู้ว่าเพื่อปัญญาของตนเองเกิดขึ้นเข้าใจเหตุและผลโดยสมบูรณ์โดยไม่ผิดเพราะเหตุว่าเป็นเรื่องของเหตุและผลทั้งสิ้น